หน่อยอ่ะเดี๋ยวไปลูกเข้ามาอีกหน่อย อ่ะโอเคเดี๋ยวเอาอย่างนี้อ่ะนั่ง
กว่าน้องไตจะได้ทานนมทานขนมที
จะล้มอย่างเดียวเลยวะ เออ ทำเองนะเออ
เฮ้ยกดปลายเท้าลงด้วย
นับด้วยนับด้วย
อ่ะ เอาก้นลงส้นเท้าเอาลงลูก
นี่เอามือ
โอ้ยพยายามจริง
เฮ้ยนี่เอามือจับตรงนี้เอามือจับตรงนี้เอามือจับตรงนี้จับตรงนี้
อ่ะอีกที
จับตรงนี้เออ
อ่ะส้นเท้าเอาลงเอาส้นเท้าลง
มันลำบากเหลือเกิน
ไปทำอะไรอะครับ ง่าย
เออนี่มันทำเป็นเพื่อนเห็นไหม
ง่ายง่าย
ส้นเท้าลงด้วยลูก
เอามือจับไว้ดินี่เกาะนี้เกาะนี้ เกาะนี้ เกาะนี้เออ
เออ
ส้นเท้าอย่าลอยส้นเท้าลง
เอาส้นเท้าลง
ทำไมตายต้องทำอย่างนี้อ่ะ
นิ่ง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 ลูก
ทำไมตายคนเป็นที่นอนอยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ ตัวดี ทำไมนอนอยู่อย่างนี้นะโอเนี้ยนอนอยู่
ไป
ไม่ได้นอน มันกิน มัน
นั่ง
แลมันดูแล บอก ไอ้ตัวนี้มันเป็นแฟนกัน
ต้องเหมือนที่สิว
มีสัตว์ด้วยไอ้ตัวอื่นเป็นตัวลูกหมดเลย
ก็เลยนอนด้วยกัน
ตัวไหนอ่ะตัวสไปเดอร์แมนเป็นลูกปะ ตัวเป็นลูกหมดเลย แม่
ไอ้สอง
แล้วสอนโชว์ได้ป่ะได้เก่งด้วย
พี่ใจไม่เก็บสีนะคะ
พวกครอบครัวเนี้ยมันจัดการแบทแมนแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมีพลังเยอะมากไอ้พวกสาวๆตัวเนี้ยเพราะว่ามันกรี๊ดใช่ไหม
ไป
โอ้สบาย
ไอ้ตัวนี้มันปิดหูแล้วไปสั่งโอ้โห ทนไม่ไหวตายอ่ะไอ้ช้างเฝ้าอยู่เนี่ยช้างช้าง
อย่ามั่วอย่ามั่ว ดีๆทำดีๆนี่เห็นไหมมันขึ้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะหลด ทำไป
เฮ้ยนี่ไม่ใช่กับโบราณนี่ช้างด้วย
เอาตัวนี้บ้าง
ตายแล้วอ่ะใจร้ายตาแดงด้วย ตาแดงด้วย ตาแดงของทิพย์ว้าวตัวร้ายนะตัวดีตัวแดง ตัวนี้ตัวดีเหรอ ตัวดีแต่ไอ้ตัวช้างตัวดี
นั่นตัวอะไรอ่ะ ที่หนูถือตัวอะไรคะ
ช้าง ไปนอนด้วย
โปเกมอนกัดนะ
โกโกเอ็มนะ
เอาแล้วกินคองอยู่ไหนอ่ะ
เป็นนี่นะ
หาดิ
กิงคองยักษ์ใจร้ายนะ นี่เสือ
ใช่เหรอ
มันยังไม่ตาย ไม
ใช่เหรอ่ต้นน้ำ
มาดูนะ
ใช่ตายก็ได้
ตอนแรกมันอยู่ตรง
ใช่เหรอ
จับแล้ว
นี้ใช่ไหม
เสือ
แล้วพอสไปเดอร์แมนไม่รู้ ว่าใครมา ว้าย มันอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าใครมา ไม่รู้ว่าใครมาก็เลยเปิด ก็เลยเปิดแล้วก็มองไม่เห็นว่าใครมาแล้วไอ้ตัวนี้มันก็ค่อยๆปีนปีนปีนอยู่ที่หน้าต่างแล้วก็ลงมาตรงนี้ แล้วตัวนี้มันไปอยู่ตรงข้างล่างเสือมันใจดีนะแต่มันจะตกไม่มีอะไรแล้วไอ้ตัวนี้มันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็กระโดดลงมางับตัวนี้เชียว ว้า พอดีเลย ตกออกไปแล้วตัวที่สองตัวนี้ผลักเสือกระเด็นเลยนะตัวนะ เสือเก่ง เสือตัวสุดท้าย ยาก
ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายน้ำพุเหรอ
ใช่ ถ่ายต้นน้ำด้วย
โอ้ย เนี่ยสนุกมาก กระโดดตุ้ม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  ตุ้ม ได้มาแล้วเหรอ โอ้ อ้าวก็ไม่เอากระดานด้วยอ่ะ
จิโอมาส่งงานแล้วไปตัดเส้นได้ครับ
แหม เพลงเกาหลีเหรอครับ
เพลงไทยนี่แหละลูก
เขาก็เคยฟังเพลงฝรั่งแล้ว เขาก็เคยฟังเพลงฝรั่งแล้ว
เพลงอะไรอะครับ
เพลงฝรั่ง
อืมแล้วมันร้องไงอะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเหรอ
ชิดหน่อยชิดหน่อยลุกหน่อยลุกหน่อย
ค่ะเท้าต้องขยับชิดอีกหน่อยค่อยๆชิด
เก่งมากเลยลูก อุ้ยทำได้แล้วอ่ะ
ทำได้แล้วอ่ะ
เก่งจังเลย
ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้กินนม
เก่งมาก
อ้าวตายแล้วแล้ว
นับด้วยนับด้วย
พี่แต้วไม่นับอ่ะ
นับด้วยตายนับด้วย
หนึ่ง
เอาค่ะเอาส้นลง
สอง สาม
ส้น
สี่ ห้า
ส้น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 ลง
เก้า
นับก็จะนับส้นก็ต้อง
12 13 15 16 17
เฮ้ยทำไมมันนับเร็วจังวะ
9 20 21 22
นับช้าๆหน่อยสิ
24 25 26 27 28 29 110
พอแล้วลูกพอพอไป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 
โอ้เก่งมาก
มากเลยอ่ะ บอกว่าทุกคนน่ะลองทำท่านี้ได้หมดเลย เป็นหมอเรื่องเกี่ยวกับกระดูกเด็กเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเด็กไม่แน่ใจว่าเป็นหรือไม่เป็นโรคนี้เนี่ย คือยังไงก็ให้ลองทำถ้าทำได้แปลว่าเป็นปกติ
ลองใหม่ลองทำใหม่ดิ
แต่ถ้าทำแล้วเขามีปัญหาก็คือเขาอ้ากระดกส้นเท้าตลอดเวลาเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องข้อกระดูก คือเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกเด็ก คือต้องไปหาหมอโรคนี้ระวัง
ต้องกอดขา ต้องกอดขาแล้วก็อาขา
ใช่ ใช่
ขาหน่อย
นิดเดียวพยายามคิดให้มากที่สุดลูก
แค่นี้เอง
นี่
โชว์โชว์ใหญ่โชว์
นับเลข
แม่บอกว่าไงนะ กลับไปถึงบ้านแม่ว่าไงนะ
โจ๊กรีบอาบน้ำ
เฮ้ย
เพราะเฮ้ยคุณหนู ขอบคุณมาก จบ จบวิดีโอพักลง
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวรู้ว่าจะไปแฉวันไหน เดี๋ยวจะตามไปดูด้วยไปแฉ
โชคดีนะเนี่ยไม่ได้พูด
อะไรนะโจ๊กเจอหน้าพ่อแล้วไม่พูดกันเลย
ไม่ค่อยชอบพูดกันอะ เฮ้ยคุณนกไปนี่
เฮ้ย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 
จะได้บอกพ่อให้
ไม่เป็นไรนี่ไม่ใช่ รายการสื่อพ่อแม่ลูก
คุณพ่อคุณแม่จะได้ เชื่อไงว่าครูไม่ได้ พูดเองนะเด็กๆเป็นคนพูด
แล้วหนูเกี่ยวไหมอ่ะ เกี่ยว โอ๊ย ยังไม่ได้พูดเลยนะ ไม่เกี่ยว คนออกนอกวงไปเลย ไป เฮ้ย นี่มันควรทำได้ดีเหรอวะ ไม่ยอมคนแก่ตัวเองอ่ะ